เป็นโอ้โห โชว์สเต็ปแล้วครับ มีกลับตัวชุด สำหรับท่ามะเขือฮะ เล่นกันเหมือนซ้อมครับตอนนี้เล่นด้วยกันมาครับ สองต่อศูนย์ครับท่ามะเขือ X นำท่ามะเขือ B อยู่นะครับสองต่อศูนย์ เดี๋ยวส่งให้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 นะครับ ต้องเดี๋ยวปิดขึ้นติดห่วงนิดนึงครับส่งไกล เริ่มโชว์ออฟกันแล้วนะครับ เบอร์สิบสองส่งให้เบอร์สิบครับ ให้เบอร์สิบเจ็ดทำไมฮะมองเพื่อน ส่งให้เบอร์สิบเบอร์สิบทันไม่ทันทันไม่ทัน ส่งให้คืนมาเบอร์สิบส่งเบอร์ เบอร์สิบยังไงครับเลี้ยงเข้ามาขึ้นอีกทีไหมครับส่งออกมาข้างนอกครับ ส่งมาเบอร์สิบเบอร์สิบเลี้ยงเข้ามาขึ้นติดห่วงครับ ยังไงครับยังได้อยู่ครับ ยิงนอกแล้วครับติดห่วงครับโอ้โหได้ไหมครับโดนตัดได้ครับโดยน้องดิว เบอร์ ผ่านมาเบอร์สิบสองเบอร์สองชุดไกล เลยห่วงไปนิดนึงฮะยังอยู่ที่น้องดิวครับส่งมาเบอร์หกเบอร์หกเบอร์สิบ โดนตัดได้โดยคุณเป็ดนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ท่ามะเขือเอ็กครับโยกทีนึง ขึ้นไหมครับส่งเพื่อนโอ้โหนิ่มๆเลยครับลูกนี้ ไม่สามารถปิดได้ครับ บอลอยู่ที่ท่ามะเขือบีนะครับ เบอร์สองเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงไปขึ้นอืม อืม ให้สั่งครับเบอร์สิบขึ้น โอ้โหติดห่วงเนี่ยครับ rebound ได้ไหมดีไหม ยังได้อยู่นะครับสองไกลแล้วครับชูดโอ้โห เหมือนที่ซ้อมมาเลยนะครับลูกนี้ สำหรับคุณเป็ด มาเขือบีส่งให้น้องดิวน้องดิวทำไงจำชุดไม่ถึงต่อด้วยโอ้โห ชุดลงครับเกือบโดนแล้วครับหวุดหวิดไปนิดเดียว บอลส่งนี้ให้ ให้มองเพื่อนส่งมากลางโดนตัดบอลไปได้นะครับ ทามะเขือเอ็กของบอลครับ เอ็กต่อบอลเอ็กต่อไปต่อมาเบอร์สิบยังไงครับโยกทีนึงขึ้นว่างๆ ออกนะครับ น้องมะเขือบีได้บอลอยู่ครับ ส่งมาให้น้องดิวน้องดิวมองเพื่อนส่งเบอร์สิบสอง ส่งเบอร์หกจำชุด ติดห่วงนะครับ บอลอยู่ที่เป็ด เบอร์สิบส่งไปส่งมาส่งมาที่เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดยังไหมครับเลี้ยงเข้าไปส่งควายหลังมานะครับเบอร์สิบจำชุด ติดห่วงนะครับ ชุดไม่ลงเลยนะครับ เบอร์หกส่งมา เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองยังไงครับมองเพื่อนส่งให้น้องดิวน้องดิวทำไงครับจำชุด ติดแป้นนะครับ ตัดบอลมาได้โดยคุณเป็ดพาดไปพาดมาครับโยกขึ้นมาแหวกเองครับ เรียบร้อยลงแล้ว
อุ๊ย จับโฟกัสได้พอดี
เป็นหกต่อหนึ่งแล้วนะครับ ต่อเวลานอกนะครับ